สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน Welcome everyone to a wonderful tour ยินดีต้อนรับลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ทัวร์มหัศจรรย์ กับไกด์สุดน่ารัก ไกด์นาโปลีเองค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าไกด์ลีก็ได้นะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ ไกด์ลีจะพาทุกท่านมุ่งสู่จังหวัดอันเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย นั่นคือจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ จังหวัดอันเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องวัฒนธรรมอันเลอค่า วัดราชนัดดารามวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ที่แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพ ทุกท่านสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ วัดจะตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬ ติดกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ และจะใกล้กับวัดเทพธิดารามนั่นเองค่ะ ซึ่งอาณาเขตทิศเหนือจรดถนนราชดำเนินกลาง ทิศใต้จรดคลองวัดเทพธิดาราม ทิศตะวันออกจรดถนนมหาชัย และทิศตะวันตกจรดถนนซอยวัดราชนัดดา ถนนดินสอนั่นเองค่ะ ภูมิศาสตร์ของจังหวัดกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ราบลุ่ม และตั้งอยู่บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ ในส่วนของตราประจำจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พระหัตถ์ทรงสายฟ้า และมีคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่า กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย เป็นยังไงล่ะคะ เพราะใช่ไหมล่ะคะ อ่ะอ่ะอ่ะและก่อนอื่นเลยนะคะ ไกลีจะขอเล่าประวัติความเป็นมาของวัดราชนัดดาสักนิดหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปชมความงดงามของวัดกันค่ะ วัดราชนัดดานะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสมนัส วัฒนาวดี และทรงพระราชทานนามว่า วัดราชนัดดารามวรวิหาร อีกทั้งยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ เนื่องจากมีคณะมิชชันนารีชาวตะวันตก เข้ามาพร้อมทั้งความรู้และวิทยาการต่างๆ ส่งผลให้มีความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาพุทธ ท่านจึงส่งเสริมพระภิกษุ สามเณร และพุทธศาสนิกชน โดยการสร้างศาสนสถานไว้ศึกษาพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ และวัดนี้นะคะมีเจ้าพระยายมราชหรือบุญนาคเป็นผู้ออกแบบแผนผังการสร้างวัด พระอุโบสถ พระวิหารและศาลาการเปรียญ ส่วนเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโลหะปราสาท และพระยามหาโยธาเป็นผู้สร้างกุฏิสงฆ์พร้อมทั้งกำแพงและเขื่อนรอบๆวัดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้ไปชมความงามภายในวัดกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วชูสองนิ้วหน่อยค่ะ โอ้โห พร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับจุดแหล่งท่องเที่ยวที่แรกนะคะ คือพระอุโบสถค่ะ ซึ่งพระอุโบสถนะคะ เป็นแบบก่ออิฐถือปูน หลังคา เป็นทรงไทยจั่วซ้อนสามชั้น มุงด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินและสีเหลือง ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์ ในส่วนของหน้าบันนะคะ ทั้งด้านหน้าและหลัง ถูกสลักไม้ลายใบเทศ ในรัชกาลที่สามมักสลักเป็นภาพนูนต่ำ ลงรักปิดทองกระจกสีค่ะ บานประตูและหน้าต่างนะคะ ภายนอกจะเป็นลายรดน้ำพุ่มข้าวบิน และภายในเป็นภาพเขียนสีลายทวารบาน ในส่วนของฐานพระอุโบสถนะคะ จะยกพื้นขึ้นสองชั้น เสาเป็นเสาเหลี่ยมลบมุมไม่มีลวดลาย และมีระเบียงล้อมรอบพระอุโบสถเลยล่ะค่ะ ในส่วนของบันไดนะคะ ประดับไปด้วยสิงโตหินบริเวณที่ปลายเสา รอบพระอุโบสถจะล้อมรอบไปด้วยซุ้มสีมาแปดซุ้มค่ะ และเมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถนะคะ ทุกท่านจะเห็นฝาผนังมีรูปเหมือนของเจ้าอาวาสองค์ที่ห้า ส่วนบนเป็นภาพแสดงนรกภูมิ ส่วนฝาผนังอีกสามด้านเป็นภาพแดนสวรรค์และภาพเทพชุมนุมค่ะ และภายในพระอุโบสถนะคะ จะมีประดิษฐาน เป็นพระพุทธเศรษฐุตมมุนิน เป็นพระประธานในวัดราชนัดดานั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับจุดแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจุดต่อมานะคะ คือพระวิหารนั่นเองค่ะ พระวิหารนะคะ เป็นอาคารทรงโรง มีหลังคาซ้อนสองชั้น มีสามตับ ตับล่างเป็นปีกนกรอบ หลังคาถูกมุงด้วยกระเบื้องเกล็ดลายช่อฟ้าและใบระกา ส่วนหน้าบันนะคะ ประดับด้วยกระจกสี ปิดทองลายดอกพุดตาล ประตูและหน้าต่างถูกทำเป็นซุ้ม ลายปูนปั้นดอกพุดตาล ปิดทองที่ดอกลาย และในส่วนของฐานนะคะ จะยกพื้นขึ้นสองชั้นค่ะ เป็นฐานสิงห์มีระเบียงและกำแพงล้อมรอบพระวิหาร ประดับด้วยกระเบื้องปรุ เช่น ลายประจำยาม และเสานะคะ เป็นเสาเหลี่ยมลบมุม ไม่มีลวดลายเหมือนเดิมเลยละค่ะ เมื่อเข้ามาภายในนะคะ ส่วนของเพดานจะมีภาพเขียนลายดาวและผีเสื้อ ฝาผนังนะคะ มีลายเขียนสีดอกไม้ร่วง เช่น ดอกพุดตาล ดอกลำดวน และหลังพระพุทธรูปนะคะ จะเป็นภาพนูนต่ำลายช้างสามเศียรแบกวิมาน ซึ่งลายวิมานเนี่ย จะเป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่สามนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในนะคะ จะมีประดิษฐานนะคะ มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรค่ะ เป็นพระประธานคือพระชุติธรรมนราศพนั่นเองล่ะค่ะ เอาละค่ะทุกท่าน และจุดแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจุดสุดท้ายที่สวยงามและน่ามหัศจรรย์ที่สุดนะคะในวันนี้ก็คือ โลหะปราสาทนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ทุกท่านรู้หรือไม่คะว่า โลหะปราสาทเนี่ยจริงๆแล้วมีสามที่ในโลก ที่แรกสร้างที่ประเทศอินเดีย ที่ที่สองสร้างที่ประเทศศรีลังกา และที่ที่สามสร้างที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะที่แรกและที่ที่สองได้ถูกทำลายไปแล้ว เหลือแค่ที่นี่ที่เดียวที่วัดราชนัดดานั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ โอ้โห และโลหะปราสาทนี้นะคะ เป็นปราสาทเจ็ดชั้น สร้างในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บันไดทำจากไม้ซุง สูงถึงยอดปราสาท โดยเจาะลำต้นต่อเป็นบันไดเวียนตั้งอยู่ตรงกลาง มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด ชั้นนะคะ มียอดปราสาทรวมกันทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ยอดค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าทั้ง เจ็ด ชั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว let's go ชั้นที่หนึ่งนะคะ มีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการก่อสร้าง ประวัติและข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ รวมถึงมีมุมสงบสำหรับคนที่อยากจะมาสงบจิตสงบใจด้วยค่ะ ชั้นต่อมานะคะ ชั้นที่สองค่ะ ระเบียงจะเป็นชั้นที่ตอบโจทย์มากสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่ต้องการจะศึกษาธรรมะ โดยจะมีตู้หนังสือธรรมะมากมาย ทั้งคำสอนสุภาษิตธรรมะต่างๆนะคะ ให้ท่านได้เลือกชมได้เลือกศึกษากันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ชั้นที่สามนะคะ เป็นชั้นสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ต้องการจะสงบจิตสงบใจสร้างสมาธินะคะ ก็คือชั้นเดินจงกรมนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีนิทรรศการนะคะ อธิบายความเป็นมาของการเดินจงกรมนะคะ แล้วก็วิธีการเดินจงกรมที่ถูกต้องนะคะ ชั้นที่สี่นะคะ จะเป็นชั้นนั่งสมาธิค่ะ และไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะจะมีวิธีการนั่งสมาธิที่ถูกต้องนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ปฏิบัติตามกันอีกด้วยค่ะ มาถึงชั้นที่ห้ากันแล้วนะคะ ชั้นที่ห้าจะเป็นจุดชมวิวตรงยอดปราสาท ซึ่งเป็นจุดชมวิวยอดปราสาทที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด และสวยที่สุด เหมาะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่อยากชมความงามของปราสาทนั่นเองค่ะ และเมื่อขึ้นไปถึงชั้นที่หกนะคะ เราก็จะเห็นวิวโดยรอบเลยล่ะค่ะ ทั้งวิวของวัดราชนัดดารามวรวิหารเอง หรือสถานที่อื่นๆ เช่น วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดอรุณราชวราราม ภูเขาทองวัดสระเกศ หรือแม้แต่พระบรมมหาราชวัง เราก็มองเห็นได้ค่ะ โดยจะมีป้ายนะคะ ติดอยู่ที่แต่ละด้าน บอกให้เรารู้ว่าวัดอะไรอยู่ตรงทิศทางใดบ้าง ส่วนด้านบนสุดนะคะ ชั้นที่เจ็ดค่ะ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกทัวร์ทุกท่านนะคะที่มีจิตศรัทธา ก็สามารถมากราบไหว้หรือนำดอกไม้มาสักการะบูชาได้ค่ะ <coughs> ไกลีรู้สึกจะกระหายน้ำมากๆเลยนะคะ และมีลูกทัวร์ท่านใดหรือเปล่าคะที่จะต้องการฝากซื้อน้ำนะคะ เดี๋ยวไกลีจะจัดหาให้ค่ะ และส่วนลูกทัวร์ท่านใดที่ต้องการจะเดินชมความงามของวัดราชนัดดาต่อนะคะ เชิญชมตามสบายกันได้เลยค่ะ และอีก สามสิบ นาทีเราจะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะไกด์ลีขอจบทริปทัวร์ไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์ทุกท่านจะได้รับความรู้และสัมผัสได้ถึงความงดงามของวัดราชนัดดาวรวิหารกันไปไม่มากก็น้อย และหวังเป็นอย่างสูงว่าลูกทัวร์ทุกท่านจะประทับใจและกลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ